ดิฉันอยากจะอย่างนี้นะคะไม่ทราบว่ามี มีเอกสารแจกให้พวกเราไหมคะสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยถ้าเราฟังวันนี้เราก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมคะเรากลับบ้านเราไปก็ลืมไปทั้งหมดนะคะกรุณาถ่ายได้ไหมคะถ่ายเป็นเอกสารให้พวกเราได้ไหมคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะฉันคิดตรงกับคุณกุ้งแล้วคิดมานานนะคะสมัยที่เราทำประชาคมด้วยกันประมาณสิบกว่าปีแล้วนะ รวมทั้งอาจารย์ต้องขออนุญาตท่านอาจารย์ไพโรจน์ด้วยอาจารย์ ไพโรจน์ด้วยนะคะ สิ่งที่พวกเราคนจันทร์ไม่เคยรู้เลยนะคะที่คุณกุ้งมาบอกเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ฉันได้อยู่ในคณะกรรมการของ การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนแล้วรู้สึกตกใจมากพอดีได้มีโอกาสไปดูงานกับคุณกองศิลป์หลายประเทศ ปรากฏว่ามันมีประเทศเราประเทศเดียวนะคะที่ประชาชนชั้นชั้นอย่างเราเราเนี่ยค่ะชั้นประชาชนชั้นล่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขนส่งมวลชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรแล้วก็ผู้ทำงานอยู่ข้างเกี่ยวกับ สินค้าโอท็อปต่างๆเหล่านี้นะคะฉันเชื่อนะคะหลายท่านยังไม่รู้เรื่องเลย ขณะที่นักธุรกิจหรือผู้ที่เขามีอำนาจวาสนาเนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว แต่เราต่างหากนะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงยังไม่รู้เรื่องเลยก็ขอขอบคุณคณะทำงานที่ให้โอกาสเราแล้วก็ให้เกียรติเราได้มาร่วมในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่คุณพี่เขาพูด บางคนบอกว่ามาฟังแล้วลืม นะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราก็คงจะมีเอกสารแจกให้นะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่พี่น้องจะร่วมทำกิจกรรมนะครับ กระตุกปัญหา นะครับพยายามนะครับปลดปล่อย จากความรู้ที่เราประสบการณ์มาชีวิตทั้งชีวิตสี่สิบปีห้าสิบปี บางคนก็อายุห้าสิบกว่าหกสิบกว่านะครับที่มาวันนี้ผมคิดว่า มีล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ชีวิตและการทำงานการดำรงชีวิต นะครับปัญหาและอุปสรรคเรา นะครับ ที่เราทำมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโจทย์ให้ที่ท่านไป นะครับ พี่น้องมีป้ายทุกคนแล้วนะ กรุณาดูป้าย นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าพี่น้องจะไปอยู่ณตรงไหนนะครับ ไปถึงแล้ว ทางกลุ่มจะแจก บัตรคำให้คุณนะครับเป็นกระดาษเปล่าๆให้พี่น้องสภาองค์กรชุมชนทุกท่านที่มานะครับ ร่วมเขียน ข้อมูลที่เราจะจัดการกับผลไม้ หรือสิ่งที่เราจะ ทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทร์ นะ ตอนนี้ท่านประธานบอกว่า จังหวัดทางโน้นจังหวัดทางนี้ ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองแล้ว นะครับเขามีกระบวนการขั้นตอนแบบนี้แหละครับ เขาอยากจะรู้ว่า พี่น้องเราเนี่ย มีวัตถุประสงค์อย่างไรก่อน นะฮะเวทีวันนี้คือเป็นเวที พื้นฐานฐานสำคัญเลยข้อมูลสำคัญที่พี่น้อง จะต้องการ นะครับจะต้องการว่า เราจะจัดการจังหวัดจันทร์ของเราได้ไหม นะฮะเราจะปล่อยให้คนอื่นมาจัดการ ให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆมาจัดการ อย่างนั้นหรือ นะฮะ นะครับ จากนี้ขอเชิญเลยครับพี่น้องที่มีป้ายแล้วนะครับผมจะบอก กลุ่มให้ ครับใครกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะทุเรียนกับมังคุดยกมือสิครับ ทุเรียนมังคุด ลุกเลยครับ ลุกยืนเลยฮะคนอื่นอย่าเพิ่งยืนนะครับ อย่าเพิ่งยืนนะครับลุกยืนแล้วเดินไปที่กลุ่ม ทุเรียนกับมังคุดเลยครับอยู่ตรงไหนครับป้ายทุเรียนมังคุดกรุณา พี่เลี้ยงอ่ายกมือแล้วครับพี่สุจิตานะครับพี่สุจิตาเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มนะครับ นะครับทุเรียนมังคุดไปรวมด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็เงาะกับลำกองครับยกมือครับ เชิญเลยครับเงาะกับลำกองลุกขึ้นเลยครับคนอื่นอย่าพึ่งนะครับ นะที่พี่บุญลือนะครับพี่บุญลือ นะ ต่อไปลำไยกับอาหารทะเลยกมือครับ ลำไยอาหารทะเล คุณกิ่งนี่ครับ สุดท้ายนะครับกล้วยกับสลัดมีไหมครับ อ้าวกล้วยกับสลัดทำไมมันน้อยเลยเนี่ยอ้าวโอเค อยู่ด้านหลังเลยครับ อยู่ด้านหลังซ้ายมือเลยครับพี่น้องไปประจำกลุ่มเลยครับ นะโอ้ไปยืนหรือไปนั่งเนี่ยลุงดาบ <laughs> โอ้ยเอาเก้าอี้ด้วยก็ต้องกลับมาเก้าอี้กันเนาะ แหมถ้ามันที่มันสะอาดสะอาดหน่อยก็จะสวยนะเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะย้ำอีกรอบนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับทุเรียนกับมังคุดนะครับอยู่ด้วยกัน พี่สุจิตานะครับ พี่สุจิตา นะครับกลุ่มที่สอง เงาะกับลองกองนะครับ ยกมือแล้วครับเงาะกับลองกองครับ เอ่อพี่บุญลือ นะครับ กลุ่มที่สามนะครับลำไยกับอาหารทะเล นะครับลำไยกับอาหารทะเลนะครับคุณกิ่งทองนะครับ คุณกิ่งทอง นะครับกลุ่มที่สี่กล้วยกับสลาครับ